ริวใช้ เอ็น ที Value Max Fiber ให้ริวเรียนรู้ ให้ริวสนุก หกร้อยทับหกร้อย สี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มครบ สมัครเลย วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า โทร หนึ่งแปดแปดแปด เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
เอ็น ที ให้คุณจ่ายบิลได้ง่ายๆ ผ่าน Digital Payment จ่ายด่วนผ่าน Quick Pay จ่ายง่ายผ่านแอปธนาคาร จ่ายสะดวกผ่าน เอ็น ที e-Service หรือสแกนจ่าย จ่ายบิล เอ็น ที สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยทุกช่องทาง เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีติดตามการดำเนินงานของส่วนราชการพร้อมมอบรางวัลจากการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่ห้องประชุมแควใหญ่ชั้นห้าศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีนายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการและนายอำเภอประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมด้วยนายกองเอกพงศธรสิริสาครนายชำนาญชื่นตานายสมหวังบุญระยองนายรณภพเวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนางรัชยาภูมิสวัสดิ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอและภาคเอกชนในจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมประชุมเพื่อสรุปผลการดำเนินงานโครงการต่างๆในการดำเนินงานที่ผ่านมาดังนี้พิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติและประกาศนียบัตรแก่พื้นที่บูรณาการในโครงการเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีจำนวนหนึ่งแห่งโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาญจนบุรีพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณเครือข่ายบวรดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนสี่รายโดยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดกาญจนบุรีพิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่สถานประกอบกิจการที่ผ่านการรับรองมาตรฐานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการมยสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนสามแห่งและสถานประกอบกิจการที่ดำเนินโครงการโรงงานสีขาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนสี่แห่งโดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกาญจนบุรีพิธีมอบเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัลการประกวดสื่อสร้างสรรค์ส่งเสริมเครือข่ายครอบครัวคุณธรรมหัวข้อเรื่องดีๆที่บ้านฉันจำนวนสามรายโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรีพิธีมอบใบรับรองสถานภาพฟาร์มปลอดภัยโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรจังหวัดกาญจนบุรีจำนวนสองแห่งโดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกาญจนบุรีจากนั้นชมวิดีทัศน์สรุปข่าวที่น่าสนใจและสกู๊ปพิเศษในรอบเดือนมกราคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีพร้อมทั้งได้มีการแนะนำหัวหน้าส่วนราชการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่จำนวนห้ารายได้แก่ หนึ่ง นายรณภพเวียงสิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี สอง นายประกรณ์กันวลีปลัดจังหวัดกาญจนบุรี สาม นายไพรัตน์เสนามนตรีผู้อำนวยการศูนย์สร้างทางกาญจนบุรี สี่ นายขุนทองจริตพันธ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพกาญจนบุรี ห้า นายภักดีพรหมเกิดรักษาการผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรีต่อจากนั้นเป็นการประชุมติดตามการดำเนินงานต่างๆพร้อมทั้งกิจกรรมของส่วนราชการในจังหวัดกาญจนบุรีอาทิโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนโดยปรับเปลี่ยนแนวทางการดำเนินงานให้การช่วยเหลือเข้าทั่วถึงทั้งอำเภอทุกตำบลทั้งห้าด้านได้แก่ด้านความเป็นอยู่ด้านสุขภาพด้านการศึกษาด้านรายได้และด้านการเข้าถึงบริการของรัฐโดยให้หัวหน้าส่วนราชการมีการวางแผนก็ลงพื้นที่ต่อไปจากนั้นได้ประชุมติดตามตามประเด็นอื่นๆของภารกิจแต่ละหน่วยงานอีกด้วยผอ.สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งเตรียมประชุมระดมสมองหาแนวทางอนุรักษ์และฟื้นฟูประชากรเสือโคร่งในผืนป่าตะวันตกตอนใต้ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ Zoom Cloud Meeting หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้นายนิพนธ์จำนงศิริศักดิ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งมีหนังสือด่วนที่สุดที่ทศ ศูนย์เก้าหนึ่งสามจุดหก ทับ ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าห้า ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงผอ.ส่วนอุทยานแห่งชาติผอ.ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเอราวัณหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติไทรโยคหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหัวหน้าอุทยานถ้ำเขาน้อยหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชีหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอุทยานสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำละว่าถ้ำดาวดึงส์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิหัวหน้าอุทยานแห่งชาติลำคลองงูหัวหน้าอุทยานแห่งชาติผู้เตยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจันหัวหน้าอุทยานพระแท่นดงรังหัวหน้าอุทยานพุม่วงหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกและหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำค้างคาวเขาช่องพรานเพื่อประชุมแนวทางความร่วมมือในการอนุรักษ์และฟื้นฟูประชากรเสือโคร่งในพื้นที่ป่าตะวันตกตอนใต้โดยร่วมกับองค์กรพันธมิตรด้านการอนุรักษ์สัตว์ป่าเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลสถานภาพการแพร่กระจายถิ่นที่อยู่อาศัยสำคัญและปัจจัยคุกคามของประชากรเสือโคร่งในพื้นที่ป่าตะวันตกตอนใต้และระดมความคิดเห็นเกี่ยวกับกรอบแผนงานแนวทางการดำเนินงานและความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในการป้องกันการอนุรักษ์และฟื้นฟูประชากรเสือโคร่งในพื้นที่ป่าตะวันตกตอนใต้และพื้นที่คุ้มครองใกล้เคียงการประชุมจะจัดขึ้นในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ส องพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมศูนย์ควบคุมมาตรฐานการลาดตระเวนเชิงคุณภาพ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่ง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ด้วยการประชุมทางไกลผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งพิจารณาแล้วเห็นว่า เพื่อให้การจัดประชุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และบรรลุตามวัตถุประสงค์ จึงได้เชิญหัวหน้ากลุ่มงานวิจัยสัตว์ป่า สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า และหัวหน้าสถานีวิจัยสัตว์ป่าเขานางรำ จังหวัดอุทัยธานี ผู้แทนองค์การระหว่างประเทศ เพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ มูลนิธิฟรีแลนซ์ โดยนายทิม เรดฟอร์ด นำเสนอข้อมูลการติดตามประชากรเสือโคร่งในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลม ผู้แทนองค์การแพนเทราประเทศไทย นำเสนอผลสำรวจประชากรเสือโคร่งและเหยื่อในพื้นที่อุทยานแห่งชาติไทรโยค อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ อุทยานแห่งชาติเอราวัณ และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ ผู้แทนสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่า นำเสนอผลการสำรวจประชากรเสือโคร่งและเหยื่อในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก และผู้แทนองค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากล นำเสนอผลการสำรวจประชากรเสือโคร่งและเหยื่อในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชี โดยมีผู้แทนมูลนิธิสืบนาคเสถียรร่วมให้ความคิดเห็นและข้อเสนอแนะและข้อสอบถามเพิ่มเติม เจ้าหน้าที่กองกำลังสุรศรีจับแรงงานเมียนมา เจ็ดสิบสาม คนพร้อมผู้นำพาอีกหนึ่งที่ชายแดนจังหวัดกาญจนบุรี พลตรีบรรยงทองน่วมผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เก้า ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศรีได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ส่วนที่กำลังเฝ้าระวังป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบโดยเฉพาะการลักลอบข้ามชายแดนเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมายของแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ภายหลังจากชุดปฏิบัติการข่าวกองกำลังสุรศรีรายงานว่าจะมีขบวนการนำพาผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายมาตามช่องทางธรรมชาติด้านชายแดนจังหวัดกาญจนบุรี จากนั้นเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีจึงสนธิกำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลาดตระเวนซุ่มตรวจโดยสามารถจับกุมบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาลักลอบข้ามชายแดนโดยผิดกฎหมายใน สี่ จุดของพื้นที่ สาม อำเภอคือที่บ้านห้วยน้ำขาวหมู่ที่สองตำบลบ้านเก่าและที่บ้านใหม่ห้วยน้ำขาวหมู่ที่สิบห้าตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองกาญจนบุรีที่จุดตรวจร่วมสะพานรันตีบ้านกองม่องทะหมู่ที่สองตำบลไร่โว่อำเภอสังขละบุรีที่บ้านท้ายเหมืองหมู่ที่สามตำบลบ้องตี้อำเภอไทรโยครวมเจ็ดสิบสามคนเป็นชายห้าสิบเจ็ดคนและหญิงสิบหกคนและชายผู้ให้การช่วยเหลือนำพาซ่อนเร้นจำนวนหนึ่งคนจากการตรวจวัดอุณหภูมิในร่างกายของผู้ต้องหาทั้งหมดพบไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเบื้องต้นกลุ่มแรงงานให้การว่าพวกตนทั้งหมดเดินทางมาจากจังหวัดเมาะลำไยจังหวัดมะโกยจังหวัดพะโคและจังหวัดยะไข่ประเทศเมียนมาโดยจะเข้าไปทำงานที่จังหวัดสมุทรสาครสมุทรปราการราชบุรีและจังหวัดกาญจนบุรีบางส่วนจ่ายเงินให้นายหน้าแล้วบางส่วนจ่ายเมื่อถึงปลายทางคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทต่อคนแต่ก็มาถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้เสียก่อนหลังจากทั้งหมดยอมรับสารภาพเจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีสถานีตำรวจภูธรไทรโยคและสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อกล่าวหาฐานลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมายตามพรบคนเข้าเมืองพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบสอง ส่วนผู้นำพาถูกกล่าวหาว่าช่วยเหลือซ่อนเร้นและช่วยประการใดๆให้บุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายพ้นจากการจับกุม ทั้งนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองที่ถูกจับกุม ส่วนหนึ่งพบว่าเป็นแรงงานต่างด้าวที่เคยถูกจับกุมและส่งกลับประเทศไปแล้วหลายครั้งแต่ก็ยังลักลอบเดินทางกลับเข้ามาอีก ขณะที่แหล่งข่าวยังระบุด้วยว่าปัจจุบันยังมีแรงงานต่างด้าวที่มาหลบพักคอย อยู่ในพื้นที่บริเวณสันแดนไทย เมียนมา เตรียมที่จะลักลอบเข้ามาในประเทศไทยอีกเป็นจำนวนมาก
ริวใช้ เอ็น ที Value Max Fiber ให้ริวเรียนรู้ ให้ริวสนุก หกร้อยทับหกร้อย สี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มครบ สมัครเลย วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า โทร หนึ่งแปดแปดแปด เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
เอ็น ที ให้คุณจ่ายบิลได้ง่ายๆ ผ่าน Digital Payment จ่ายด่วนผ่าน Quick Pay จ่ายง่ายผ่านแอปธนาคาร จ่ายสะดวกผ่าน เอ็น ที E Service หรือสแกนจ่าย จ่ายบิล เอ็น ที สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยทุกช่องทาง เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสองครัวเรือนจากกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมแควใหญ่ชั้นห้าศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีนายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยครัวเรือนจากกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีให้กับนายภรัตน์พิมพาชาวอำเภอท่าม่วงและนายตีสะเพียงทองชาวอำเภอเลาขวัญที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุอัคคีภัยรวมจำนวนเงิน สองแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อย บาท โดยมีนายกองเอกพงศธรสิริสาครรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวนำเสนอข้อมูลของผู้ประสบภัยและการช่วยเหลือการบรรเทาความเดือดร้อนคณะกรรมการกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีได้เห็นชอบให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีโดยได้มอบเงินให้จังหวัดกาญจนบุรีนำไปส่งต่อให้กับผู้ประสบสาธารณภัยได้แก่นายไพรัตน์พิมพาอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสอง หมู่ที่สอง ตำบลวังศาลา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี จากเหตุอัคคีภัยทำให้บ้านเสียหายทั้งหลังได้รับความช่วยเหลือเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สองแสนห้าพัน บาท นายตีสะเพียนทองอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง หมู่ที่สอง ตำบลหนองนกแก้ว อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี จากเหตุอัคคีภัยทำให้บ้านเสียหายทั้งหลังได้รับการช่วยเหลือเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หกหมื่นสองร้อย บาท ทั้งนี้ทางหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนได้เข้าไปช่วยเหลือเบื้องต้นทั้งเงินช่วยเหลือในการก่อสร้างที่อยู่อาศัยและค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพเบื้องต้นการสนับสนุนวัสดุก่อสร้างรวมทั้งกำลังพลและเครื่องจักรในการรื้อถอนและก่อสร้างอีกด้วยสภาอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรีจัดการอบรมหลักสูตรนักอุตสาหกรรมรุ่นใหม่รุ่นที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อติดอาวุธทางความคิดให้รอบด้านสร้างองค์ความรู้เสริมสร้างความสามารถให้แข็งแกร่งนายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดการอบรมหลักสูตรนักอุตสาหกรรมรุ่นใหม่รุ่นที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมโรงแรมพีลูด อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีรองประธานอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ประธานอุตสาหกรรมภาคกลาง ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการตัวแทนหน่วยงาน และแขกผู้มีเกียรติร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้สำหรับจัดการอบรมในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นการก่อตั้งหลักสูตรนักอุตสาหกรรมรุ่นใหม่เป็นครั้งแรกของจังหวัด ด้วยความตั้งใจให้เป็นหลักสูตรที่จะช่วยส่งเสริมให้นักอุตสาหกรรมรุ่นใหม่ที่ไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาตนเองได้เข้ามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มเติม อีกทั้งหลักสูตรนี้ยังเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆได้แสดงความคิดเห็นเสนอมุมมองใหม่ได้เต็มที่และนำแนวคิดที่จะช่วยกันพัฒนาภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรมของจังหวัดและของประเทศมาขับเคลื่อนให้เจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนต่อไปสำหรับหลักสูตรนักอุตสาหกรรมรุ่นใหม่ได้มีการจัดสรรวิทยากร และผู้ทรงคุณวุฒิชั้นนำของประเทศมาทำหน้าที่ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์อันเป็นรากฐานสำคัญของความสำเร็จในธุรกิจและอุตสาหกรรม โดยเนื้อหาที่ผู้เข้ารับอบรมจะได้เรียนรู้จากหลักสูตรจะครอบคลุมหลากหลายสาขาความรู้ทางด้านธุรกิจเทคโนโลยีโลจิสติกส์การบริหารคนซึ่งล้วนเป็นเรื่องที่นักอุตสาหกรรมรุ่นใหม่ควรรู้รวมถึงได้รับฟังความรู้และประสบการณ์จากนักธุรกิจชั้นนำที่ประสบความสำเร็จมาแล้วตลอดจนไม่ลืมที่จะปลูกฝังและส่งเสริมจิตสำนึกในความรับผิดชอบต่อสังคมนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆให้ผู้เข้ารับการอบรมได้ทำร่วมกันตลอดหลักสูตร เพื่อให้เกิดประสบการณ์ครบทุกมิติอย่างแท้จริงซึ่งในการจัดอบรมในครั้งนี้ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อติดอาวุธทางความคิดให้รอบด้านสร้างองค์ความรู้เสริมสร้างความสามารถให้แข็งแกร่งและเตรียมความพร้อมให้กล้าที่จะก้าวข้ามความท้าทายเพื่อดึงศักยภาพของเด็กรุ่นใหม่ออกมาพิสูจน์ให้เห็นว่าเด็กรุ่นใหม่ทำได้
จากคนที่นะครับพ่อแม่เราทำธุรกิจ งั้นเราก็จะมีมุมของเราสมัยเด็กธุรกิจที่คุณพ่อคุณแม่ให้มา หรือโดนบังคับมาจากกำลังคนอยู่แล้ว แต่เราจะได้รู้จักมากขึ้นเพราะเราทำกิจกรรมด้วยกันมากขึ้นธุรกิจที่คุณพ่อคุณแม่ให้มา หรือโดนบังคับมาแต่ข้ออารมณ์ก็คือผมชอบทำธุรกิจ ผมชอบทำงาน
และในลำดับถัดไปค่ะ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมอาศัยมยี่สิบแห่งพรบอุทยานแห่งชาติหกสิบสองห้ามเข้าพื้นที่ป่าลำห้วยปิล็อกสมท้อและพื้นที่ใกล้เคียงเป็นเวลา เก้าสิบ วันหวั่นประชาชนถูกเสือโคร่งตะปบซ้ำรอยชาวกะเหรี่ยงวัย สี่สิบหก ปีจากกรณีนายหวานหรือนายตาเซอร์ไม่มีนามสกุลชาวกะเหรี่ยงอายุ สี่สิบหก ปีอยู่บ้านเลขที่ สามสิบ หมู่ที่สี่ ตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ถูกเสือโคร่งตะปบได้รับบาดเจ็บอาการสาหัส เหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ที่บริเวณป่าลำห้วยปิล็อก ลำห้วยสมท้อ หมู่ที่สี่ ตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ ซึ่งบริเวณดังกล่าวอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลมล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า นายกมลาศอิสอาดหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมได้ลงนามในประกาศอุทยานแห่งชาติเขาแหลมเรื่องห้ามบุคคลใดเข้าไปในพื้นที่ป่าลำห้วยปีล็อกสมทอและบริเวณป่าใกล้เคียงในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมประกาศดังกล่าวระบุว่าด้วยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีราษฎรหมู่บ้านปีล็อกขี้จำนวนหนึ่งคนถูกเสือโคร่งทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสขณะกำลังนำสัตว์เลี้ยงประเภทควายเข้าไปเลี้ยงในป่าบริเวณลำห้วยปีล็อกลำห้วยสมทอในท้องที่ตำบลปีล็อกอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีโดยพื้นที่เกิดเหตุดังกล่าวอยู่ห่างจากหมู่บ้านปีล็อกไปทางทิศตะวันตกเป็นระยะทางประมาณ ห้าถึงเจ็ด กิโลเมตรอุทยานแห่งชาติเขาแหลมได้พิจารณาแล้วเพื่อความปลอดภัยของราษฎรในพื้นที่และเป็นการป้องกันมิให้เหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้นซ้ำอีกจึงห้ามไม่ให้บุคคลใดเข้าไปในพื้นที่ป่าบริเวณลำห้วยปีล็อกลำห้วยสมทอในท้องที่ตำบลปีล็อกอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีและบริเวณป่าใกล้เคียงเป็นระยะเวลา เก้าสิบ วันหากผู้ใดฝ่าฝืนจะมีความผิดตามมาตรา ยี่สิบ แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทอีกทั้งจะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยหกสิบแปด มีโทษจำคุกไม่เกิน สิบ วันหรือปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาทหรือทั้งจำทั้งปรับทั้งนี้หากผู้ใดมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวข้างต้นให้ขออนุญาตจากอุทยานแห่งชาติเขาแหลมทุกครั้งเพื่อจะได้จัดให้มีเจ้าหน้าที่คอยติดตามระวังภัยให้กับผู้ที่จะเข้าไปในพื้นที่ป่าในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลมดังกล่าวต่อไปประกาศณวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้คณะเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมนำโดยนายกมลาศอิสอาดจะเดินทางลงพื้นที่เพื่อไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งส่วนนายหวานหรือนายตาเซอร์ที่ถูกเสือโคร่งตะปบได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสทางโรงพยาบาลทองผาภูมิได้ส่งตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลพหลพลวิทยาเสนาแล้วจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชโดยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งได้มอบเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทให้กับนางสาวพอกาลีไม่มีนามสกุลอายุ สามสิบ ปีภรรยาของผู้ได้รับบาดเจ็บเพื่อช่วยเหลือเยียวยาในเบื้องต้นแล้ว
ริวใช้ เอ็น ที Value Max Fiber ให้ริวเรียนรู้ ให้ริวสนุก หกร้อยทับหกร้อย สี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มครบ สมัครเลย วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า โทร หนึ่งแปดแปดแปด เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
เอ็น ที ให้คุณจ่ายบิลได้ง่ายๆ ผ่าน Digital Payment จ่ายด่วนผ่าน Quick Pay จ่ายง่ายผ่านแอปธนาคาร จ่ายสะดวกผ่าน เอ็น ที E Service หรือสแกนจ่าย จ่ายบิล เอ็น ที สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยทุกช่องทาง เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
แหวนโบราณ
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ ห้า ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ หนึ่งปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สี่ บริหารงานโดย คุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
บ้านราคานินปกป้องทานรัก